พระอ,อุปชาปาราชิกแล้วไปนั่งอุปชาแล้วพระที่บวชจะเป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคือจริงๆการบวชเนี่ยคือจริงๆการบวชโดยเฉพาะของเราเนาะเราถือว่าเราอยู่เขตปัจจันตชนบทการบวชโดยคณะสงฆ์ห้าลูกเป็นสําคัญการบวชถือคณะสงฆ์เป็นสําคัญไม่ได้ถือแค่อุปชาเป็นสําคัญนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้อุปชาต้องปาราชิกแต่ถ้าพระที่นั่งอันดับ รูปอื่นๆเกินห้ารูปไม่ได้ทราบไม่ไม่นับไม่นับอุปชาที่ต้องประราชิกนะที่เหลือเกินห้ารูปและห้ารูปนั้นก็ไม่ได้มีส่วนรับรู้ถึงการต้องประราชิกของอุปชาก็คือไม่มีใครรู้ว่าพระอุปชาไปแอบไปแอบซัมติงกับมดมันเมันเคสสีกากรอยเงี้ยไม่รู้ไม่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 รู้ว่าอุปชาไปแอบซัมติงกับสีกากรก็คิดว่าท่านยังเป็นอ๋อท่านยังเป็นเป็นเป็นอุปชาเต็มร้อยอยู่ท่านไม่ได้มีเรื่องเสื่อมเสียอะไรอย่างนี้ แล้วพระก็เกินห้าลูกภาษาบาลีท่านเรียกว่าปะกะตะตะพิสุปะกะตะตะพิสุก็คือพิสุที่ยังมีศีลคลองศีลอยู่แต่หายากหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะนั่นแหละเอ,อเกินห้าลูกกุลบุตรที่อุปสมบทก็ถือว่าเป็นการอุปสมบทขึ้นอุปสมบทขึ้นก็คือเป็นพิสุถูกต้องตามพระธรรมวินยัยการอุปสมบทนั้นก็ถือว่าเป็นอันสําเร็จก็นับห้าลูกอะ่ะ ฉะนั้นก็เวลาบวชพระข้อนี้มนให้มันเยอะๆไว้แล้วกันนิมนให้มันเกินห้ารูปไว้สักสิบรูปสักสิบรูปเผื่อไว้แต่สิบรูปนี้ต้องไม่รู้กันนะไม่ใช่สิบรูปนี้แม่งประราชิกหมดเลยแล้วก็รู้กันหมดว่าประราชิกอย่างนี้ก็บวชไม่ขึ้นนะอย่างนี้ก็บวชไม่ขึ้นนะมันต้องเป็นเคสที่ไม่รู้จริงๆว่าพระอ,อุปชาใช้กรณีเดียวกันหมดนะทั้งคู่สวดทั้งคู่สวดท,ที่เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอนุสาวานาจารย์ก็คือนับหมด นับหมดใช้ใช้ใช้กรณีตัดสินแบบนี้หมดก็คือถ้าพระที่นั่งอันดับไม่ได้ทราบว่าท่านเหล่านั้นต้องประราชิกแล้วก็มีพระที่เป็นพิสุสมบูรณ์เกินห้าลูกคนที่บวชก็ถือว่าเป็นพิสุโดยสมบูรณ์เออก็สุมใช่ก็ถึงมีการนิมนต์พระแต่โดยปกติส่วนใหญ่เขก็ไม่ได้นิมนต์เนาะเขาฟัพระวัดเดียวเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูยากมันดูยากจริงๆเศาสนาพุทธถือเรื่องเจตนาเนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกเพราะว่าถ้าเราคิดมากเราก็จะแบบไม่สบายใจไงเวลาเราบวชแล้วเราก็จะไม่สบายใจไม่เลยเราก็ถือว่าเราบวชถูกต้องให้คิดซะว่าเราบวชบวชถูกต้องตามพระวินัยทุกอย่างทําพิธีทุกอย่างถูกต้องมีการสวดกรรมวาจาสวดเรียกตัวเข้าสู่หมู่สงฆ์อะไรแล้ว <outro> เราบวชแล้วเราถือมีสมณะสัญญาละเต็มอย่างเต็มที่เรารักษาศีลเราได้ของเราเต็มที่ละไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปนั่งคิดเราแวงว่าพระมานั่งอันดับ ปราชิกกี่รูปอะไรกี่รูปมันมันเหลือวิสัยที่เราจะไปคิดเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกขอแค่เราบวชด,ด้วยศรัทธาแรงกล้าที่เราอยากจะเข้าไปบวชไ,ไปไปอบรมบ่มเพาะตัวเราอะไรตัวเราแล้วเราบวชเข้าไปแล้วเรารู้แล้วว่าเราเป็นพิสูรามีศีลเท่าไหร่เราต้องสํารวมรักษาระวังอะไรแค่นั้นพอแล้วค่ะเราก็เป็นพระแบบสมพาะภูมิแล้วเรื่องอื่นนี่ไม่มีใครรู้หรอกใครจะไปนั่งอย่างใจใครได้ละ่ะที่มานั่งเนยปราชิกไปกี่รูปไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้หรอก ไม่ต้องไม่ต้องไปคิดขอ <c oughs> แค่ว่าเออเราบวชไปแล้วเรามีความรู้สึกรู้สึกอว่าเราเป็นพระอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็รักษาศีลทําตามขั้นตอนถูกต้องทุกอย่างที่พระวินัยว่าไว้อะไรว่าไว้แค่นี้ก็พอแล้ว